สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมีสวีเดน คลิปนี้ Pameaw มาชวนกันทำน้ำยาขนมจีนปักใต้ค่ะ น้ำยาขนมจีนปักใต้ ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เราลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำยาขนมจีนเริ่มกันจากพริกแกงนะคะ มีตะไคร้ กระชาย พริกขี้หนูแห้ง ขมิ้น กระเทียม และเกลือค่ะ ไปดูขั้นตอนการตำพริกแกงกันนะคะ เริ่มด้วยตะไคร้ก่อนค่ะ ตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เอากระชายนะคะ ที่เราหั่นไว้ตำรวมกันค่ะ ต่อด้วยกระเทียม พริกขี้หนูแห้ง ขมิ้นและเกลือค่ะ ตำให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ใส่กะปิค่ะ ตำรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวแล้วพักไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปไปดูปลาค่ะ Pameaw ใช้ปลาทูน่าในกระป๋องนะคะ ส่วนที่ไทยก็ไปหาปลาสดกันได้เลยนะคะ รสชาติจะอร่อยกว่าปลาทูน่าในกระป๋องค่ะ ไปเปิดปลากระป๋องกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เปิดระวังนะคะ เดี๋ยวบาดนิ้วเอาได้ค่ะ เมื่อเราเปิดปลากระป๋องแล้วนะคะ เอาไปใส่ในกระชอนค่ะ กรองน้ำมันออกไปนะคะ ตัวช่วยก็คือช้อนค่ะ เอาช้อนมากดไล่น้ำออกไปนะคะ เมื่อไล่จนทั่วแล้ว ก็เอาเนื้อปลาค่ะ ไปตำกับพริกแกงนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะ เพราะปลาจะได้ไม่จืดนะคะ พริกแกงจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาทำให้รสชาติเข้มข้นค่ะ เมื่อเราตำได้ที่แล้วนะคะ ข้าวเป็นเนื้อเดียวแล้วพักไว้ค่ะ ไปขั้นตอนการแกงกันเลยค่ะตอนนี้ Pameaw ใช้กะทิกล่องนะคะ ที่ไทยก็ไปหาซื้อกะทิที่เขาคั้นใหม่ๆสดๆนะคะ จะได้มีรสชาติหอมมันกว่าค่ะ เอากะทิใส่หม้อค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟนะคะ พอร้อนเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทิก่อนนะคะ จากนั้นปิดฝาไว้ค่ะ พอเริ่มเดือดเล็กน้อยนะคะ เราก็มาคนอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คนเดี๋ยวปลาที่ก้นหม้อมันจะไหม้ได้นะคะ เราคนให้เนื้อปลามันกระจายกันค่ะ จากนั้นปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งนะคะ รอเดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วก็คนอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องหมั่นคนนะคะ เมื่อเดือดได้ที่อย่างนี้แล้วก็ปรุงรสกันเลยค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามใจเลยนะคะ Pameaw ก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใครกินชูรสหรือว่า ผง นัวต่างๆก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ปิดฝาสุกแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำยาค่ะ มาถึงขั้นตอนต้มเส้นขนมจีนนะคะ เอากระทะใส่น้ำเยอะๆเลยค่ะ จากนั้นก็เอาเส้นขนมจีนนะคะ ไปใส่ลงเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้จนเดือดและก็น้ำงวดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาไปล้างด้วยน้ำเย็น สี่ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็แช่นกน้ำเย็นไว้ค่ะ ไปจับเส้นกันค่ะ จับขนมจีนเป็นจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ลงในตะกร้านะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เมื่อมันสะเด็ดน้ำแบบนี้นะคะ เก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นกินได้หลายวันไม่บูดนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำยาใต้กับขนมจีนของ Pameaw นะคะ เอาไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ Pameaw จะมาตอบให้ทุกคนค่ะ ส่วนพริกลดเผ็ดได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขนมจีนน้ำยาใต้นะคะ รสชาติเข้มข้น ร่อยจังหู้ค่ะ Pameaw หวังว่าคลิปนี้คงจะทำกันได้นะคะ Pameaw ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มาติดตามรับชมและกดติดตามให้ Pameaw นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ